ขอให้พวกท่านทั้งหลายจงตั้งจิตตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมะจงเจริญสติ ปัฏฐานสี่ เรียกว่า กายานุปัสสนา เวทนานุปัสสนา จิตตานุปัสสนาธรรมานุปัสสนา พิจารณาสิ่งเหล่านี้ให้เห็นชัดแจ้งอยู่ภายในจิตใจในตำรับตำราว่าอย่างนั้น แต่ผมจะพูดนี้ไม่ได้พูดในตำรับตำรา แต่ผมพูดโดยอุดมการณ์และผมประสบพบเห็นมาอย่างนี้ แต่ให้ท่านมีสติ รู้เท่ารู้ทันในขณะพลิกมือขึ้น ก้มมือลง ยกมือไปเอามือมาเดินหน้าถอยหลังเอียงซ้ายเอียงขวาก้มเงย พริบตาอ้าปากลืนน้ำลายผ่านในรูคอลงไปหายใจเข้าหายใจออกให้มีสติ รู้เท่ารู้ทันรู้จักกันรู้จักแก้รู้จักเอาชนะสิ่งเหล่านี้ได้ นี่เป็นข้อแรกข้อที่สองต่อไป ให้ท่านมีสติคอยดูจิตดูใจของท่านอยู่ทุกขณะจิต ท่านจะทำการทำงานอะไรทุกสิ่งทุกอย่างดูได้ ทำการทำงานได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะเป็นการดูจิตดูใจอันนี้เป็นข้อที่สอง ขอให้ท่านมองเห็นสิ่งนี้อยู่ทุกขณะจิตความเป็นเอง ความมี มันมีอยู่แล้วมันเป็นเองเหมือนกันกับเอาเม็ดข้าวลงไปปลูกไว้ในดิน เราเอาน้ำไปรดข้าวทุกเม็ดต้องงอก ต้องป่งขึ้นมาทุกเม็ดเมื่อเราเจริญอย่างนี้สามารถที่จะเห็นแจ้งได้ทุกคนไม่ยกเว้น ถ้าหากท่านทำอย่างนี้ถึง สามปีแล้วแต่ทำให้มันติดกันนะยังไม่ปรากฏแล้วเอาชีวิตของผมไปผ่านก็ได้ เพราะผมกล้ายืนยันได้อย่างนี้จึงจะ สมกับคำหมายที่ผมตั้งปฏิฐานเอาไว้ว่า เสียสละทรัพย์ออกไปได้เพราะผมรักษา อวัยวะร่างกายของผม บัดนี้ร่างกายของผมเมื่อมันเป็นบาดเปื่อยเน่าไป ผมรักษาชีวิตของผม ผมจะตัด เนื้อเน่าของผมออกไป ให้ได้ให้ผมมีชีวิตอยู่ได้ บัดนี้ ชีวิตของผมจะถึงหายไปก็ตามคำพูดที่ผมกำลังพูดอยู่ในขณะนี้ผมเข้าใจว่า พระพุทธเจ้าสอนมาอย่างนี้ชีวิตผมจะสิ้นลงไปในขณะนี้ก็ตาม ขอให้ผมได้พูดความจริงที่เป็นสัจธรรม คำสอนของพระเจ้านั้น ฝากไว้กับโลกนี้ให้เป็นคู่ครองของโลกนี้ไป ถึงจะสิ้นลมหายใจไปก็ตามผมไม่เสียดายเลยผมจึงเอาชีวิตผมมาเป็นประกัน และเดิมพันไว้กับพวกเราในขณะนี้ฉะนั้นที่ผมได้เล่ามาในขณะนี้ก็พอสมควรแก่เวลาแล้วจึงขอหยุดไว้ก่อนเพียงเท่านี้ ต่อไปสุดท้ายนี้ผมขออ้างอิงเอาคุณของพระพุทธเจ้า และคุณพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และคุณของพระอรหันตสาวกพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาเตือนจิตสกิจใจของพวกเราทั้งหลาย ขอให้พวกเราทั้งหลายได้ประสบพบเห็น ในสัจธรรมคือจิตใจของเราทุกทุกคนในขณะนี้ ทุกคนเทอญ